หยังคือนอนน่าเกลียดจังสั่น
วันนอนดีๆเดี๋ยว
โอ้ย นอนอีหยังคือนอนเป็นตาสั่งคักปานนั้น
หุบปาก นอนดีๆดู
บ่ยอมอีกเด้
อ้วนนอนดีๆนอนดีๆดู
ข้อพับข้ออ่อน โอ้ยนอนแหม
มึงนอนดีๆดูอ้วนนอนไหนมันคือหมาตัวแม่เนี่ย แม่เอิญมาเขาไปนอนน้ำเกงเห็นไหม ไปเอิญมาเขามานอนน้ำเห็นไหมเร็ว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 แม่เร็ว ไปเอิญมาเขามานอนเห็นแน่
แม่บอกมึงมึงสิมาบอกจังไดแม่
แม่แล้วปวดหัวแม่ปวดหัวไปไปเอิญมาเขามานอนโอ้แม่อยากเอาอีสากมานอนก่อนเนี่ยเอิญมันมาแม่คันแม่เปิดแอร์ไรโตคันเปิดแอร์ไรโตมันก็เปลือง
ห้าร้อยค่าย่าง
โอ้คือสิแพงแท้ เขาซัก แม่ไปเอิญเนี่ยโอ้ยเมีย
ซัก ซักโอ้ย
มานอนนี่มานี่มานี่
กูดูดฝุ่นมาท่านไหนแล้วยูซูมาอีกแล้วนี่ลงมาเลย ลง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 
อย่าไรมันอีอ้วนไปใส่
อีอ้วน ยังนอนอยู่ในห้องอยู่ปุ่นอ่ะ
โอ้มากอดเอาอีอ้วนนะแม่อีอ้วนละอีอ้วนไม่ใช่
บ่ได้ยินดอกเก่งเธอนอนอยู่ปุ่นนะ ลงมาอีก อ่าเขาสวยมันหูมันหู เขาเจ้าลงมาเลย
อืม บอบออย่าลงไปอย่าลงไปจ้าอย่าลงไป
เจ้าลงมา เจ้าลงมา
แม่อีอ้วนล่ะอีอ้วนคือบ่เขามานำ
เบิ่งกันเกะ มันบ่ได้ยินดอก
ซัก
มันบ่ได้ยิน
แม่เอิญอ้วนหน่อยเนี่ยเร็วๆโอ้ขึ้นหอดซักโอ้ยเร็วๆให้สองร้อยให้สองร้อย
ใจก่อน
ให้สองร้อย
เออสัญญาฟังเด้อพี่น้องมันมาสองร้อย
ให้สองร้อยให้สองร้อย ให้สองร้อย
ถ้ามึงมาให้ประจานเลย
ให้สองร้อย
อ้วนโอ้ยมันมาแล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
วัน วันมาหาพ่อหน่อย
หนึ่งสองสาม
วันมาหาพ่อเร็ว
ไปไป
วันมาเร็ววันมาเร็ว วันมานี่
โอ้
วัน
ดูดฝุ่นท่านได้แล้วอยู่
วันมาเนี่ยวันมานี่วันมาหาพ่อหน่อยโอ๊ยปวดหัว
ปาดโถ
วันมากอดหน่อย วัน
เอ้าเอ้าอะไรนักหนาเนี่ย
วันเนี่ยมันนี่นี่วันมานี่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 ขึ้นมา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 เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาโอ้เรียกอ้วนอ้วนมานี่
บ่สนเนาะเอามันเป็นจังไดกระดอ
อ้วน
ทำไมลูก ฮะเบิ่งอากาศข้างนอกมันเย็นน่ะ เปิดประตูดูเก่งเก่งเปิดประตูเต็มๆเลยอากาศเย็น
บอกกินสิก่อนแม่ ใจสองร้อยเราจะมาดูดแล้วเนี่ย
โอ้ย จะแมน
ฮึบเออเออเออโอ๊ยโอ๊ยหนัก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 
เดี๋ยวจังหน่อยก็โวยวาย
นอนตรงนี้
เดี๋ยวจังหน่อยก็โวยวายแอร์บ่ได้เปิด
นอน โอ้ เอาขึ้นนิ่งแต่ว่า ให้ยายเปิดแอร์ให้บอกยายเปิดแอร์ให้หน่อยเปิดแอร์
เปิดยังไม่ได้ประตูไม่ได้ปิด
เปิดแอร์บอกยายแม่เปิดแอร์ให้อ้วนแล้วเดี๋ยวอ้วนมันร้อน เปิดแอร์เนี่ย โอ้เงินสองร้อยมันเห็นได้พอดีตัวนี้ เออเปิดแอร์เปิดแอร์ ยายเปิดแอร์ให้ลูกแป๊บนึงนะ คุณยิงสาก
เอามันไปเห็นบอบอกแล้วว่ามันบ่เข้าบ้านกัน
มันเย็นบอกข้างนอก
อืม
คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงนะ
ข้างนอกอากาศดี
ลุกขึ้นมานั่งดีๆ
นาน เมื่อยเหรอดิเก่งมันเมื่อย
เปิดพัดลมพร้อมเดี๋ยวยี่อ้วนฮอนโอ้เงินสองร้อยไม่ใส่ได้ปะนี้ตัวนี้เนาะ โอเค คือสาวหาผ้าเถอะลูก
อืมเดี๋ยวเบิ่ง
แม่มีผ้าห่มปะ
ออกมาหยัง
เอาผ้าห่มกับอีอ้วน
บอบอบอ
เร็วๆสิพามันนอน
ค่า ค่ามาห่มอีกกูก็จะคิดอีกระบาดนี่
เจ้าก็ติคิดทุกบาททุกสตางค์เลยโดนี่
โอ้ย
ฮะ
ห่มแล้วมันก็ต้องซัก นอนดีๆหน่อยลูก
เป็นผู้หญิงอะ
บักแน่ อู้ นอนแม่บัง <laughs> เบิ่งนอนแม่ละเบิ่งโอ้
เสียงลมเด้อ
ย
เสียงลม
นอนเป็นตาสั่งเถอะวะ ซัก ซัก โอ้ย
ว่ามีผ้าห่มบ่
คือกบเนาะ
แม่มาว่ามันคือกบ
กบกำลังจะถึงน้ำห้อนไหมหั่นน่ะหั่นน่ะ
จุ๊บหน่อย
นอนดีๆหน่อยอุ้ย
นอนดีๆอ้วนอ้วนนอนดีๆ
นอนไม่สวยเลย
อย่าปากแห้งมาทีนอนแล้วแค่นี้แหละ
เอาซุปนั่นบ่เขาอีหลีเก่ง
เออให้มันอยู่สั่นแหละนอนกับปีศาจสองตัว พอลูกนะกันนะลูกเนาะ
อ้าว
บุญอ้วนยับยับไปทางฝุ่น ยับไป ขยับไปทางนู้นนิดเดียว
เอามันคือเฮ็ดจังซั่น
เออแขนอึบอึบอึบ กูบ่ได้นอนดีดอกคันมึงนอนน้ำอ้วน บ่ได้นอนดีดอกคันมึงนอน <laughs>
นอนนี่ยังคือนอนเถอะ
โอ้ยวาสนากูเนาะ
โอ้ ยคือนอนน่าเกลียดแท้ลูก
อ้วนนอนดีๆ
มึงดู
เอาขาลงมา
ข้อหักข้อพับข้ออ่อน
เอาขาลงมา เอาขาลงมามันเป็นเป็นเจ้าของเป็นไม่ยิ่งนะ
บ่ยอมพร้อมเด้
ขาลงมา โอ้
บ่ยอมพร้อม
เอาละแม่อยากอายคน เศร้าทายเถอะ
อีหยังคือนอนน่าเกลียดจังสั่น
วันนอนดีๆเดี๋ยว
โอ้ย นอนอีหยังคือนอนเป็นตาสร้างคักปานนั้น
คุกขา นอนดีๆดู
บ่ยอมอีกเด้
อ้วนนอนดีๆ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังแม่
ข้อพับข้ออ่อน
นอนดีๆดู
โอ้ยนอนไหม
มึงนอนดีๆดูอ้วนนอนไหนมันคือหมาตัวแม่เนี่ย
คือเขาถิ่มกบลงน้ำห้อนล่ะตอนนี้
มันนอนผู้เดียวแม่แม่เต็มเลย นอนดีๆดูอ้วน อ้วนนอนดีๆสิ เออ เออนอนคือคนเนี่ยเออนอนคือหมาเนี่ย
ไหนไหนไหน
แม่เข้าทายแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอต้องทายแล้ว
มันบ่ให้บายมัน
หมอนขางคือจมดูเถอะวะ